เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 12 มิถุนายน 2568 นายชยพล รัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอบ้านแพ้ว พร้อมด้วยนายชลอเกิดปั้น รองนายกเทศมนตรีตำบลหลักห้า ผู้แทนแขวงทางหลวงนครปฐม ปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่น ได้ร่วมกันลงพื้นที่ติดตามการปรับขยายสะพานทางเบี่ยงชั่วคราวหน้าวัดยกกระบัตรซึ่งใช้เป็นเส้นทางสัญจรแทนสะพานเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมและอยู่ระหว่างการรื้อถอนเพื่อสร้างสะพานใหม่ โดยจะแล้วเสร็จภายใน 1 ปี โดยในวันนี้ทางแขวงทางหลวงนครปฐมได้นำกำลังคนพร้อมอุปกรณ์ มาดำเนินการรื้อราวกั้นทางคนเดินออก จากนั้นก็จะมีการปรับพื้นที่ในส่วนดังกล่าวให้เป็นทางสำหรับรถวิ่ง เพื่อให้รถยนต์ขนาดเล็กสามารถขับสวนทางกันได้ จากเดิมที่เคยประกาศใช้ทางเป็นการเดินรถทางเดียวแต่นับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 14 มิถุนายนนี้ รถยนต์ขนาดเล็กจะสามารถขับสวนทางกันได้ ตามที่ได้มีการประชุมกันไปก่อนหน้านี้ เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ นายชยพล รัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอบ้านแพ้วได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้สะพานข้ามคลองหน้าวัดยกกระบัตรมีสภาพชำรุดทรุดโทรมอย่างหนัก และประชาชนได้ร้องขอให้มีการสร้างใหม่ ซึ่งขณะนั้นนายนฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่มาดู จนนำไปสู่การพูดคุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การก่อสร้างสะพานสามารถดำเนินการได้อย่างลุล่วงไปด้วยดี และต่อมาในอำเภอบ้านแพ้วก็ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครให้ติดตามการก่อสร้างสะพานแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งพบว่าภายหลังจากที่ได้เริ่มปิดสะพานเดิมตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วเปิดเดินรถได้ทางเดียวนั้น มีประชาชนผู้ใช้ทางร้องเรียนถึงความเดือดร้อนเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพราะต้องไปใช้เส้นทางอื่นที่ไกลกว่าเดิม ดังนั้นเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จึงได้มีการเรียกประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา จนได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะปรับขยายทางเบี่ยงชั่วคราวนี้ เพื่อให้รถยนต์4ล้อขนาดเล็กสามารถวิ่งสวนทางกันได้ โดยทางเบี่ยงจะมีความกว้าง 4 เมตร 20 เซนติเมตร รับน้ำหนักได้ราว 20 ตัน และจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุพร้อมสัญญาณเตือน เช่น เครื่องกั้นความสูง ไฟวับวาบ ลูกระนาด และป้ายประชาสัมพันธ์ แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ รวมถึงการขอความร่วมมือให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยค่ะนายชยพล รัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอบ้านแพ้วได้กล่าวทิ้งท้ายว่าในโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนน ให้ปฏิบัติตามกฎจราจรในการใช้สะพานทางเบี่ยงชั่วคราวหน้าวัดยกกระบัตรซึ่งอาจจะไม่ได้รับความสะดวกรวดเร็วเท่าสะพานเดิม แต่ก็เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ใช้ทางทุกคนไม่ต้องอ้อมไกลไปใช้เส้นทางอื่น อีกทั้งยังเป็นการช่วยป้องกันและลดอุบัติเหตุอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนสะพานตัวใหม่นั้นคาดว่าจะแล้วเสร็จภายใน 1 ปีนับจากนี้ คือประมาณช่วงเดือนมีนาคม 2569 หากมีข้อร้องเรียนหรือประสงค์จะแจ้งความเดือดร้อนในการใช้เส้นทาง ก็ขอให้แจ้งไปที่อำเภอบ้านแพ้ว หรือผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นได้ค่ะ
จากการประชุมของคณะกรรมการแล้วเนี่ย ทางแขวงนะครับทางแขวงทางหลวงนครปฐมก็ให้ความร่วมมือนะฮะก็เตรียมเรื่องสัญญาณไฟจราจรที่เพิ่มมาติดตั้งแต่ที่ทางที่ประชุมก็ยังเห็นว่าเป็นแนวทางว่าควรที่จะ ให้มีการสวนกันได้นะครับก็เลยมาสอบถามทางหลวงนะครับว่ากับผู้รับเหมานะครับว่าเราสามารถดำเนินการได้ไหมก็ มาถึงแนวทางที่จะต้องเอาทางเท้าออกก็ทำให้สะพานเนี่ยมีความกว้างถึงประมาณ4 เมตร 15 ถึง 4 เมตร 20 ซึ่งสามารถวิ่งสวนกันได้จะมีการติดตั้ง เครื่องจำกัดความสูงและมีคำเตือนความกว้างของรถที่จะใช้สะพานนี้ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า เรากำหนดให้และขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนที่มีรถเกิน4กว่า4ล้อคือหมายถึงรถ6ล้อรถ10ล้อเนี่ยเราก็ยังไม่อนุญาตนะครับที่จะให้ทางรถประเภทนี้ผ่านเส้นทางนี้นะครับเพราะมันจะเกิดความอันตรายคงต้องใช้เส้นทางเลี่ยงนะครับวันเสาร์นี้นะครับน่าจะเปิดการใช้สะพานเส้นนี้มีการสวนได้อย่างสมบูรณ์นะครับก็อยากให้มีความระมัดระวังในการที่จะใช้เส้นทางเช่นความเร็ว ความระมัดระวังในการขับขี่ผ่านสะพานขอให้พี่น้อง ช่วยกันระมัดระวัง ซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็ทั้งนี้ทางราชการก็ จะ ติดสัญญาณไฟเตือนติดอุปกรณ์ช่วยเหลือในการเตือน ช่วยอีกวิธีหนึ่งนะฮะ
โดยการสร้างสะพานหน้าวัดยกกระบัตรดำเนินการโดยศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่ 3 ปทุมธานีกรมทางหลวง ซึ่งขณะนี้ได้ลงมือดำเนินการแล้ว เริ่มต้นจะมีการรื้อสะพานตัวเก่า และสร้างสะพานตัวใหม่ที่มีความกว้างเพิ่มขึ้นกำหนดเสร็จเดือนมีนาคม 2569 ค่ะ